ทุกวันนี้นะคะเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้เลยที่ไม่มั่นใจในรูปหน้าเพราะมีปัญหาตรงนี้ค่ะ โหนกแก้มที่ดูใหญ่ โหนกแก้มที่ดูสูง แต่รู้ไหมเราสามารถมีวิธีที่จะลดโหนกแก้มลงแล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้กับเราได้ค่ะ สวัสดีค่ะ หมอมิวแพทย์ประจำ Patcha clinic ค่ะ ปัญหาโหนกแก้มใหญ่เป็นอีกหนึ่งปัญหายอดฮิตสำหรับหมอเลยนะ ที่คนไข้เนี่ยเข้ามาปรึกษาว่าเราจะแก้ไขยังไงดี บอกเลยค่ะ จริงๆทุกๆปัญหาหมอเคยบอกคนไข้เสมอนะคะ ผลลัพธ์มันจะออกมานี้ได้ เราต้องแก้ไขตามสาเหตุที่มีค่ะ เดี๋ยวหมอจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะคะ ว่าปัญหาของโหนกแก้มใหญ่เนี่ยเกิดจากอะไรบ้าง และมีวิธีในการแก้ไขอย่างไรได้บ้างค่ะ สาเหตุที่ทำให้โหนกแก้มของเราดูสูงหรือว่าดูใหญ่ หมอรวบรวมมาให้ทั้งหมด สี่ สาเหตุดังนี้ค่ะ ซึ่งสาเหตุทั้งหมดนะคะ หมอขอแยกตามโครงสร้างของชั้นผิวค่ะ สาเหตุที่หนึ่งเลยโครงสร้างชั้นกระดูก บางคนค่ะมีโหนกแก้มใหญ่หรือว่าโหนกแก้มสูงมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว เราอาจจะพบเจอบ่อย อาจจะเป็นทางภาคอีสานของทางประเทศไทยเราค่ะ มีโหนกแก้มหรือกระดูกตรงนี้ค่อนข้างชัด ทำให้เขารู้สึกว่าหน้าของเขาเนี่ยดูบานหรือบางทีดูไม่ค่อยมั่นใจเลยค่ะ สาเหตุที่สองค่ะ เราอาจจะไม่ได้กระดูกใหญ่ แต่ว่าเราเนี่ยมีไขมันสะสมช่วงตรงนี้เยอะ ทำให้เวลามองเข้ามา อ้าว ทำไมโหนกแก้มดูใหญ่จัง แต่พอไปจับแล้วเป็นเนื้อนิ่มๆค่ะสาเหตุที่สามนะคะ บางทีเนี่ยเกิดจากผิวชั้นบนของเราเองนี่แหละค่ะ อายุมากขึ้นคอลลาเจนหายไป ผิวเริ่มมีความหย่อนคล้อย มีความแซกกี้ลง ก็จะรู้สึกว่าตรงนี้ดู ดูบาน ดูใหญ่ เพราะว่าผิวเนี่ยตกแล้วก็กองลงมาอยู่ตรงช่วงนี้ค่ะ และสี่สาเหตุสุดท้ายค่ะ ไม่ได้เกิดจากบริเวณตรงโหนกแก้มโดยตรงค่ะ แต่เกิดจากบริเวณรอบๆ ไม่ว่าจะเป็นช่วงขมับหรือแก้มที่ดูตอบหรือเว้าเข้าไปค่ะ ทำให้ช่วงโซนโหนกแก้มเนี่ยเขามีความเด่นขึ้นมาสำหรับการรักษาหรือว่าการแก้ไขปัญหาโหนกแก้มใหญ่ หมอจะไล่ตามสาเหตุที่พูดให้ฟังทั้งหมด สี่ ข้อนะคะ เรามาเริ่มที่ปัญหาแรกเลยคือปัญหาที่กระดูกโหนกแก้มใหญ่ อันเนี้ยบอกตรงๆเลยนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้แล้วว่าโหนกแก้มเราใหญ่จากกระดูก มันหนีไม่พ้นการทำศัลยกรรมค่ะ ศัพท์ทางศัลยกรรมที่เขาใช้กันนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นการทุบโหนกแก้มหรือว่าเหลาโหนกแก้ม ล้วนเป็นการตกแต่งบริเวณกระดูกช่วงโหนกแก้มทั้งนั้นค่ะ แต่บอกไว้ก่อนนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปตัดกระดูกออก เหมือนเราเอาโครงสร้างออกไปค่ะปัญหาที่ตามมาหลังจากทุบโหนกแล้วต้องเจอแน่นอนคือผิวที่มันหย่อนคล้อยลงมาค่ะ นึกภาพเราเคยมีโครงสร้างกระดูกอยู่แล้วมีผิวคลุมอยู่ แต่โครงสร้างเนี้ยมันยุบหายไป ผิวเราก็จะยวบลงมา โหนกเราเล็กลงจริงค่ะ แต่ว่าผิวช่วงตรงนี้อาจจะหย่อนคล้อยลงมาเห็นเป็นรอยพับร่องแก้มชัดขึ้น ซึ่งเราอาจจะต้องมีการทำหัตถการอื่นๆร่วมด้วยนะคะ เพื่อกระชับผิวของเราขึ้น เราก็จะได้ทั้งหน้าที่มีโหนกเล็กลงแล้วก็ผิวกระชับในเวลาเดียวกันค่ะ ข้อที่สองนะคะ แก้ปัญหาจากสาเหตุที่มีไขมันสะสมช่วงบริเวณโหนกแก้มเยอะ ง่ายๆเลยค่ะ สลายไขมันออกไป ไม่ว่าจะเป็นการใช้ตัวยาเข้าไปเพื่อสลายไขมันให้มีปริมาณที่ลดลง หรือใช้คลื่นวิทยุหรือว่า อาร์ เอฟ ที่ทุกคนรู้จักค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง Oligio หรือว่า Thermage ก็สามารถทำให้ปริมาณไขมันที่มีอยู่ใต้ผิวเนี่ยลดลงไปได้ค่ะ โหนกแก้มของเราก็จะดูเล็กลง และอีกหนึ่งตัวช่วยที่จะช่วยสลายไขมันออกไปได้ก็คือการดูดไขมันช่วงบริเวณโหนกแก้มที่มีส่วนเกินขึ้นมาค่ะข้อที่สามนะคะ การแก้ปัญหาที่เกิดจากสาเหตุผิวหย่อนคล้อย ผิวขาดคอลลาเจน หรือว่าผิวย้วยลงมาทำให้โหนกดูใหญ่เนี่ย หมอรวบรวมมาให้ทั้งหมด สี่ ข้อค่ะ อย่างที่หนึ่งเลย การร้อยไหม การร้อยไหมทุกคนรู้ดีอยู่แล้วไหม มีเงี่ยง เกี่ยวผิวขึ้นไปให้ดูกระชับขึ้น ตรงไหนที่ดูห้อยดูย้อยแล้วก็เอาไหมไปวางตรงนั้นและดึงไหมขึ้นมา ผิวเราก็จะดูกระชับขึ้น โหนกแก้มเราก็จะดูเล็กลงไปได้ สองนะคะ การฉีดโบท็อกซ์โบท็อกซ์ในที่นี้นะคะ คือการฉีดโบท็อกซ์ lifting ที่ทุกคนรู้จัก แต่เราไม่ได้ฉีดแล้วเข้าไปถึงชั้นกล้ามเนื้อ เราฉีดเพื่อให้เขาอยู่ตรงแค่บริเวณผิวหนังชั้นบนค่ะ และทำให้ผิวหนังชั้นบนของเราเนี่ยเกิดความกระชับและหดตัวขึ้น โหนกแก้มก็จะดูเด่นลดลงไปได้ค่ะสามค่ะ การทำคลื่น อาร์ เอฟ ไม่ว่าจะเป็น Oligio หรือว่า Thermage ซึ่งนอกจากว่าเขาเนี่ยจะช่วยลดปริมาณไขมันไปได้แล้ว ยังสามารถกระตุ้นให้ผิวของเราเนี่ยมีคอลลาเจนเพิ่มขึ้นเกิดความกระชับขึ้นค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สี่ คลื่นอัลตราซาวด์หรือว่าพวก HIFU หรือว่าตัว Ulthera ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ล้วนแต่จะทำให้ผิวเนี่ยสร้างคอลลาเจนขึ้น หรือว่าเกิดความกระชับขึ้น โหนกแก้มที่มันดูห้อยดูย้อยเนี่ยก็จะดูเล็กลงและตึงขึ้นค่ะข้อที่สี่นะคะ การแก้ปัญหาที่เกิดจากสาเหตุของคนที่มีขมับตอบและแก้มตอบ ทำให้ช่วงโหนกเนี่ยดูเด่นดูนูนขึ้นมา ง่ายๆเลยค่ะ อะไรที่ดูตอบแสดงว่า volume เขาหายไป เราแค่แทนที่ volume เข้าไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการฉีดฟิลเลอร์เติมเต็มบริเวณขมับหรือว่าแก้มตอบ หรือเราสามารถใช้ไขมันของตัวเองนี่แหละค่ะ เติมเต็มช่วงบริเวณขมับหรือว่าแก้มตอบ ก็จะทำให้เส้นตรงนี้ดูเป็นเส้นเดียวกันขึ้น จากที่เคยเว้าและโหนกแก้มดูเด่นดูนูนก็จะหายไปค่ะโดยสรุปนะคะ ปัญหาโหนกแก้มใหญ่ที่สร้างความไม่มั่นใจให้ใครหลายๆคน เกิดจากหลากหลายสาเหตุมากๆเลย ดังนั้นการแก้ไขของหมอเนี่ยพุ่งไปหาสาเหตุที่ทุกคนมีเลยค่ะ รับรองเลยว่าถ้าเรารักษาหรือว่าแก้ไขตามสาเหตุที่มี เราก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีตามมาค่ะและนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคลิปความรู้ดีๆที่หมอตั้งใจจะมาสรุปให้กับคนไข้ทุกท่านได้ฟังกันค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์สำหรับคนไข้ท่านไหน หมอก็รู้สึกยินดีมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ รบกวนกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปถัดๆไปค่ะ